Harry are you here? Wow Harry I'm here นะอ้าปากค้างให้ฉันเหรอก็แน่นอนสิเอาไปเลยรองเท้าสวยดีมันทำจากพลาสติกหรือเปล่า What the fuck What did you mean man I found this one in the dungeon นะไอ้เหี้ยพลาสติกเหี้ยอะไร
ไปซื้อเมล็ดมาปลูกต่อ ผมให้คุณเอาเงินไปซื้อกระเป๋าก่อนเลยผมเข้าใจถึงความยากเย็นของการไม่มีกระเป๋า
โอ้ว่าไงอรุณสวัสดิ์
นี่ไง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 
ได้ข่าวว่าเธอทำลายหินเปิดทางและเข้าไปเอาแร่อย่างนั้นเหรอมันเจ๋งดีนะถ้าเธอต้องการประโยชน์จากแร่ที่หามาได้มากที่สุดฉันมีเตาหลอมนะฉันเพิ่งได้พิมพ์เขียวมาอยากให้เธอเก็บมันไว้ ขอบคุณครับพิมพ์เขียวแล้วเนี่ยเรียนรู้วิธีการประดิษฐ์เตาหลอมเตาหลอมสามารถทำให้เธอหลอมแท่งโลหะได้แท่งโลหะสามารถเอาไปใช้ในการสร้างสิ่งของปลูกสร้างได้ตอนที่หลอมแท่งทองแดง copper ได้แล้วเธอสามารถเอามันมาให้ฉันใช้อัปเกรดอุปกรณ์ของเธอได้นะเอาละฉันต้องกลับบ้านแล้วโชคดีนะ bye เจอกันครับคลินส์ขอบคุณนะที่มาหาถ้าในคุณสำรวจเหมืองคุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยฉันสามารถบอกได้เลยว่าถ้าคุณสามารถกำจัดสลามได้10ตัวแล้วก็คุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกกิลด์ของเราถามกูบ้างไงเนี่ยว่ากูอยากเป็นไหมคือ quest เด้งรัวๆเลยว่ะคุณผมรี stamina แป๊บนึงนะ
เอาคุณเอา stamina ไปทำอะไรหมดอ่ะ
เดินเล่นบนที่ตอนนี้มีของอะไรให้เก็บบ้างดอกไม้เหรอเฮลี่กับอันนี้อยู่ไหนอ่ะสวัสดีนะเด็กๆสวัสดีนะว้าขอบคุณมากมันดูดีมากเลยแป๊บนึงนะจะมาเอาให้อีกคนนึงก่อน
ผมไม่รู้ว่าเหลือคนสุดท้ายผมหาไม่เจออะ
อ้าปากค้างคุณเข้าเหมืองไปยัง
เข้าไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ลง
เฮ้ยผมเหลือคนนึงเหมือนกันนี่หว่าเหี้ยใครวะ
นั่นแหละใคร
สวัสดีนะบิเกลจะมีดอกไม้มาให้เธอด้วยอ่ะเพราะเธอไม่รู้นะ
เดอะซิมก็จีบ Stardew ก็จีบต่อเลยอ่ะ
อะไรคุณเป็นการสานสัมพันธ์
อ๋อ
เฮ้ยอีกคนนึงนี่ใช่แม่มดปะที่เราต้องไปหาคุณไปหายัง
น่าจะใช่แต่ว่าไปหาแล้วแต่ประตูล็อกต้องไปวันที่มันมา
วันนี้นะคุณไปมาไปยัง
ใช่ใช่วันนี้
ไอ้เหี้ยนี่เรื่องมากนะไอ้สัตว์ไปหาก็เสือกไม่อยู่อีกแย่จริงไปละฉันจะลงไปชั้น5จะจัดการพวกแกให้หมดเลยไอ้พวกสลามบ้านี่ เฮ้ยว่าไงมานี่สิวันนี้ อุ้ยโอ้โห bro อุ้ย bro โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลาม เป็นแค่สลามเป็นแค่สลามโกดอโกดอฮะโกดอโกดอแล้วมันยังไงอะฮะ โอ้ยโอ้ยโกรธแล้วมันยังไงโกรธแล้วมันยังไงนี่ นี่นี่โกรธมากมายโกรธมากมายแต่ไม่สนโว้ยฮ่าฮ่า ทางลงเอ้ยโอเค เฮ้ยเจอทอนแล้ว
สามทุ่มแล้วนะสามทุ่มแล้วนะ
เที่ยงคืนค่อยกลับเที่ยงคืนค่อยกลับ อะไรอะ Earth Crystal เหรอ มาแล้วโอ้สว่างหน่อยชั้นนี้ชั้น7แล้ว โอ้ย เยอะ bro โอ้ยได้อะไรมาเฮ้ยโอ้โหแร่อะไรไม่รู้ผมเจอแร่แปลกๆด้วย
เหมือนจะ สีอะไรอ่ะ
สีม่วง
A few moments later.
โอเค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  I'm gonna get back I'm get back I'm get back เอ้ยวิ่งเร็วๆจะตีหนึ่งแล้วโว้ยไอ้แมวมันนอนบนเตียงทำไมเดี๋ยวก็ดีเจอกันเอาลืมขายของไม่เป็นไร ทำเหมืองเลเวล 1ได้วิธีคราฟระเบิด
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้โหรวยรวยอิ่มอิ่มโอ้สมัยขายได้ละบาทมีคนเอาไม้มาขาย2อัน6อัน นี่ เฮ้ยโอ้โห ขายทิ้งนี้เนื้อแมลงขายไปขายขี้โคลนใช่ปะวะลามขายได้ไหม
อันนั้นเอาไปทุบได้นี่
อันไหน
ที่คุณถือไปแค่ไอ้ลูกกลมๆอะ
เดี๋ยวผมจะไปให้พิพิธภัณฑ์
ทุบสุ่มแร่
แล้วมันอยู่ตรงไหนวะพิพิธภัณฑ์เนี่ยฮัลโหลอ๋อเห็นละ เฮ้ยสวัสดี อะไรอะ บ้าจริงๆไม่มีสักชิ้นจากในชุดสะสมเลย สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรม ฮะ ตกใจอะไรนะคุณพบอะไรบางอย่างเหรอขอฉันดูหน่อยสิ ไปดู จำได้แล้วมันเป็นวัตถุโบราณที่เก่ามากๆฉันอยากศึกษามันให้มากกว่านี้แต่เจ้าของนี่มันเป็นของคุณสินะ ฉันอยากจะถามหน่อยว่าคุณสามารถเอาวัตถุโบราณหรือแร่ที่พบมาบริจาคให้ทีได้ไหมเราจะทำการค้นพบไปด้วยกันโอ้ใครจะรู้ถ้าคุณบริจาคบ่อยๆมันอาจจะบังเอิญเจอของสิ่งที่อยากจะมอบให้คุณก็ได้นะลองคิดดูไหมล่ะ
แหมเหลี่ยม
<laughs> ถ้าคุณต้องบริจาคแค่นำมาวางไว้บนโต๊ะเอง แหม แต่มันให้ของดีนี่ ว้าว ว้าว ให้ของไว้ที่กูให้บริจาคไปตั้ง2ชิ้นนะเว้ย โอเคได้ตังค์มา250เอานี้มาให้ช่างลุงตีนี้ผมหน่อยเปิดผลึกเฮ้ยได้แน่เข้าสิทธิ์อะไรสักอย่าง
สุ่มกาชาแล้วเหรอ
มันบริจาคไม่ได้เหรอคุณ
ใช่มันต้องสุ่มออกไปสุ่มอย่างเดียวถ้าคุณใจดีก็เอาอันนี้มาให้ผมก็ได้นะอาหารอะไรก็ได้เอามาให้ผมหน่อย
ไม่มีดิ
ผมอยู่ในเหมือง
<laughs> ไม่มี อาหาร
ไอไออะไรในกล่องผมมันมีโจจาโจจานั้นอยู่อะที่มันเป็นแทชอะผม stamina จะหมดอะถ้าคุณใจดีก็แวบเอาอาหารอะไรก็ได้มาให้ผมหน่อย
กำลังกลับมาเอาใจเย็นนะโจจ้าอ๋อประเด็นนะคุณให้ออกมาให้รี่ก่อน <laughs> อ้าปากค้างของคุณนะไม่เป็นไรคุยด้วยคุยด้วยพี่สาวฉันเป็นคนแปลกจังคิดว่าพวกเราเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเอ้า I don't know สวัสดีครับพี่สำลีเฮ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะ <laughs> ออกมาเอาให้ยังไงอะ
คุณกดโยนได้ครับไม่ต้องคลิกไอห้ามลงถังนะคลิกออกมานอกด้านนอกอะขอบขอบ
เสนอให้อันนี้มันจับป้อนกันอย่างนี้เลยเหรอเอาไปคุณผมจับกรอกปาก
กินมามอีกสักนิดอีกสักนิด
คุณ
โอเค
กระดกเอาอีก
เอ้า
อะไรวะมันทิ้งยังไงอะ ว้าวบูท
ได้รองเท้าปะผมเข้าใจผิดผมเข้าใจผิด
เฮ้ยโอ้โห
เมาส์มันขึ้นด้วยเหรอ
เฮ้ย ชิบหายละชิบหายละชิบหายละคุณโอ้โหแมงวันแมงวันแมงวีเยอะ
โอ้เยอะจริงแล้ว
โอ้
อืม
เฮ้ยลงเลยไปละเจอกัน <laughs> เจออีกแล้วคุณเจออีกแล้วตรงนู้นตรงนู้น
โอ้ยไม่ก็
<laughs> What you gonna do What you gonna do เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว
มันบินผ่านนะผมลงละเจอกันคุณ
คุณทางลงอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ก็มี
โอ้ ชิบหายแล้วแอมกันได ฟืบ ก็เก่ง
ต้องรีบแล้วนะครับเชฟนี่ไงไปละนี่เอา
ไปไปไปโอ้โหเฮียมึงอยู่ข้างประตูไอสัตว์ เฮ้ย copper สำคัญมากนะครับ
ต้องรีบแล้วนะครับเชฟ
copper สำคัญมากนะครับ
A few moments later.
เชี่ยเอ้ยไม่เจอจริงเหรอ
ผมขุดต่อไม่ได้แล้วผมขุดต่อไม่ได้แล้ว
คุณหาทางกลับเร็วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเร็วเร็วเร็วหาทางกลับเลยอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงขึ้นตรงไงอันนี้ก็กลับได้เลย
กลับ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 ไม่งั้นถึงไม่ถึงบ้านไม่งั้นไม่ถึงบ้าน เชี่ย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 
รันแท้แน่แน่แน่
ขนาด2 ชั่วโมงยังเกือบไม่ทันเหรอคุณ
แล้วทำไมคุณวิ่งไวกว่าผมวะเนี่ยติดใบไม้
โอ้ ยผมว่าเราน็อกแน่เลยวะ
เนี่ยคุณนอนบ้านใครก็ได้บ้านใครเขาบ้านนั้นอะเนี่ยคุณรีบเข้าเลยหลังไหนหลังนั้น
ทันอยู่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 แปลว่า
อะ เรียบร้อยตีสองแตก
โอ้โหเชี่ย เกือบแล้ว
มานอนบ้านใครก็ได้
ผมมาขายของนี่ไงคุณ <laughs> ว่าต้องเร่งให้คุณเอาอันนี้ละกระเป๋าไอ้เหี้ยแว่นนี่ใครอ่ะก็เองไม่ใช่เหรอวะฮะไอพีเอไอ้บ้า เออครบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ของคุณขาดใครอ่ะ
ขาดปีแอร์ไอ้เหี้ยคุณโหยแม่งมีกดวาร์ปกลับบ้านบ่ไอ้เหี้ย
โคตรไกลอ่ะวิ่งไปวิ่งมา
มันจะมีม้าให้เราขี่นี่
มันจะมีนี่มีเมื่อไหร่มันท้อเหลือเกินคุณเก็บหอยมาแล้วใช่ไหม
ไม่มี <laughs> ไปดูแล้ว
โคตรแย่
เฮ้ย เจอแต่หัวใช้เท้าอ่ะวิ่งกลับมาแล้วก็วิ่งกลับไปที่เดิมเฮ้ยยังไม่ทำหาอะไรหมดไปอีกวันนึงละเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยไอ้เหี้ยวันนี้สาวๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะ นั่งคุยด้วยดิเมื่อไหร่ที่จะกับปัญหาเทคนิค สวัสดี ผมซ่อมสะพานแล้ว มา
ซ่อมสะพาน
มันกระโดดข้ามไปไม่ได้จริงๆเหรอไอ้เหี้ยกูถามจริงอะ
ขามันสั้นคุณก็เห็นอยู่เนี่ย
โอ้โหอร่อยอร่อยเลยคุณ โอ้ยสาหร่ายโอ้โหอร่อยวันนี้ก็ใช้เวลากับการตกปลาแล้วกัน มา
ถ้าเกิดเอาปลาไปเผาได้ไหมอะ มันจะได้เงินเยอะกว่าเดิมไหมอะ
ไม่แน่ใจฮะโหปลา23 นิ้วไอ้เหี้ยตัวใหญ่ยังว่า
A few moments later.
เหี้ยปลานี้ เอายากเอาเย็นยังว่าเหี้ยต้องตัวใหญ่มากแน่ๆ ตัวใหญ่มากแน่ๆแปลว่า61 นิ้วโอ้โหใหญ่จริงไอ้สัตว์สีทองโอ้โหปลาฮาลิบัต
ชื่อก็น่ากินแล้ว
ฮะ
ตี 1:20ครับผม
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยของหายหมดตัวแน่เลยว่ะเหี้ยลาก่อนไอ้เหี้ยปลา61
อะไรนะ
นิ้วกู
มันหายด้วยเหรอ
ถ้าไม่ผิดถ้ามันหลับของมันจะหายไปหรอจะตายในเมืองวะ
อันนั้นตายในเหมืองปะ
เว้ยมองไม่เห็น
หลับมัน
น็อก
ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ย เท่าไหร่อะบวกมาเท่าไหร่อะคุณวันนี้
บวกมา587ครับ
จดหมายมาอีกฮะ ขายป้าก่อนสีเงินมาบดิ้งสีเงินสีเงินสีเงินอุ้ยกูขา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 ย ขาย ขาย เดี๋ยวคุณให้ผมเก็บบ้าง ไม่ใช่อะไรคืออีนี้ผมจะได้ขึ้น skill อะ
รดน้ำก็ขึ้นนี่
So what คุณโชคดีที่ฉันพบคุณเมื่อคืนนะคุณนอนหมดสติกำลังค้นกระเป๋าของคุณไม่รู้ว่าเขาเอาเงินไปเท่าไหร่พวกเขาวิ่งหนีทันทีตอนฉันกำลังเข้าไปหาระวังด้วยลีนะโหกำลังโดนปล้นเลยอะ
ถูกหวย ในเมืองมีโจร และในเมืองมีแค่นี้คุณสงสัยใคร
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลุง
มีมีดนะเรามีมีดนะ
ไอ้ลุงนั่นเปล่าวะไอ้เหี้ยที่บนเขาอะไม่ถ้าไม่ถ้าแบบจะมีคนใดคนหนึ่งที่แม่งเหี้ยจริงนะไอ้เหี้ยเชนชัวร์
พากันไปสอน เชนมันแค่ถอยเฉย
อ้าวคุณจะว่าใครอะไอ้โจจ้าแล้วกันไอ้เหี้ยมึงอะ
ๆผมว่า วินเซนต์
ทำไมว่าเด็กผิดอะไร
เงินมันหอมอ๋อไม่ใช่
ไอ้เหี้ย สงสารน้องเลย
แค่อยากรู้ในกระเป๋าพี่มีอะไรก็เลยค้นล้วงเข้าไป
เจอตังพวกนี้คุณน่าจะซื้อกระเป๋าได้นะผมว่า
ใช่ใช่
โอ้โห กูเก็บมาตั้งไกลไอ้เหี้ยได้หินห้า
ฟิชเชอร์แมน
ดูอย่างขี้ไปคุณครับผมมีแร่มาเอามาให้อีกแล้วอ่ะมีอะไรให้บริจาคอีกไหมนี่ไง เอาของให้กูเหอะนะกูให้มึงเยอะแล้วโอ้เส้นทางการเก็บของป่าป่าและภูเขาในท้องถิ่นเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมในการค้นหาผลผลิตจากป่าผู้เก็บของป่าที่ดีจะช่วยกันกำจัดวัชพืชตอไม้หรือก้อนหินออกไปจากพื้นที่เหล่านี้เพื่อให้ผลผลิตของป่ามีพื้นที่เหลือเฟือที่จะเติบโตนักเก็บของป่ามือฉมังรู้เคล็ดลับในการเพาะอาหารจากป่าให้สามารถปลูกได้ในฟาร์มน่าอัศจรรย์ใช่ไหมล่ะครับสาวๆอยู่ไหนนะวันนี้
เนี่ยกำลังเพนนีกำลังเดินไปทำงานอ่ะ
เฮ้ย สวัสดีนะเพนนีขอบคุณนะมันดูพิเศษมากกว่าเลยล่ะเธอชอบก็ดีแล้วนะจ๊ะว้าวเพนนีชอบแดนไรออนเหรอส่วน เฮรี่ชอบเดฟโฟริน วิธีชนะใจเพื่อนการมอบของขวัญเป็นสิ่งที่ดีในการสร้างมิตรภาพเห็นไหมผมบอกแล้วรู้รสนิยมของแต่ละคนจะทำให้คุณนั้นเป็นที่นิยมในอีกไม่นานขอบคุณครับเฮรี่ are you here Harry are you here ว้าว
เออ
Harry I'm here นะอ้าปากค้างให้ฉันเหรอก็แน่นอนสิเอาไปเลยรองเท้าสวยดีมันทำจากพลาสติกหรือเปล่า What the fuck what did you mean man I found this one in the dungeon นะไอ้เหี้ยพลาสติกเหี้ยอะไรให้ของเพนนีแล้วแต่ยังไม่ได้คุยกับเพนนี What the fuck เพนนี Why you didn't talk to me bro เพนนีเฮ้ย bro get away this girl is mine โอเควันนี้ฉันมีหนังสือให้กับวินเซนต์และแจสด้วยล่ะอาจจะลำบากสักหน่อยแต่มันเกือบจะเป็นเรื่องที่ดีนะตั้งจุดเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตกับใครสักคนอ่ะฮะว่าไงพี่ชายโอ้ไงดีจังที่ได้เจอกันอีกตามสบายนะแน่นอนสวัสดีครับ เอาไอ้ลุงซื้อของไว้หน่อย ลุงไปไหนของมึงวะ
หิว
กลับมาตอนที่พี่แอร์อยู่ร้านนะกูจะไปซื้อของที่ไหนคือมึงจะไม่อยู่ร้านกันแล้วใช่ไหมไอ้พวกบ้าเอ้ยมึงน่าจะไปเหมืองไว้ไปได้ไอ้เหี้ย มาแล้วไอ้เหี้ย
อะไรมาอ๋อ
นี่
โอ้โหในที่สุดก็สว่าง
อุ้ยมีแค่นั้นแหละ โคตรเหี้ย เดี๋ยวซอมบี้เกิดคุณปักไว้
มีเหรอ อันนั้นไมค์ครับหรือเปล่า นอนก่อน
เหี้ยน่าจะ เป็นต้นสุดท้ายแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยล้าโอ้คุณ
Let's go เยี่ยเลย
shit I can't move เดินช้ามากๆโอเค ขายของ โอเค
เดี๋ยวผมช่วยดันเดี๋ยวผมช่วยดัน แย่งที่นอน
แย่มากไหนดูดิว้าวกี่ของป่าเลเวล2สูตรอาหารแฮมเบอร์เกอร์
เกือบได้เท่าไหร่อ่ะ ยึดขี้ไข่ปลาได้โคตรเยอะล่ำซ้ำจัดอะ
ดูดิปลาตัวนั้นโอ้โห120เลยเหรอโอ้ปลาแค่นั้น 200
ตัว200 ด้วยโอ้ my god 250ก็มีปลายฟาวเดอร์
โหคุณดูนี่ซีที่นั่นดูดิเม่นทะเลอ่ะ240เลยนะเว้ยแล้วขยะของเราอ่ะ
ขยะไม่มีมูลค่าหาค่าไม่ได้เขาไม่เอา <laughs> ไม่ได้แพงนะ
2,200 <laughs> ไหนๆก็ใส่มาแล้วอ่ะไอเทศมนตรีบอกกูกูจ่ายมึงก็ได้ <laughs> ก็พูดไปแล้วด้วยสิว่าแบบจะรับซื้อทุกอย่างอ่ะ <laughs> มีจดหมายเข้าสวัสดีครับโซวอตเป็นยังไงบ้างลูกแม่คิดถึงลูกมากแต่ลูกไปอยู่นั่นหวังว่าการใช้ชีวิตการทำฟาร์มจะเป็นไปได้ด้วยดีนะรักแม่ปอดอคุณแม่ส่งคุกกี้โดยโปรดมาให้แล้วแหละนี่นะคุกกี้เซนนอนที่คุณบอก
ผมรอ ใช่คุกกี้เสร็จ
ถึงคุณเจ้าของฟาร์มโซวอตฉันอยากขอโทษที่ล้อเลียนคุณเรื่องกระท่อมเก่าๆของคุณปู่ตอนที่เราจัดการครั้งแรกนะมันเป็นบ้านเล็กๆที่ดูดีนะยังไงซะคุณอาจจะใช้พื้นที่มากขึ้นในสักวันนั่นแหละฉันอยากช่วยคุณถ้าคุณหาวัตถุดิบมาและจ้างฉันฉันสามารถขยายบ้านให้คุณได้การขยายครั้งแรกนั้นคือห้องครัวด้วยห้องครัวคุณสามารถทำอาหารตามสูตรที่มีได้อย่างไรก็ตามหวังว่าคงจะเริ่มรู้สึกเหมือนเราได้อยู่ใน
โอ้
Stardew Valley ช่างไม้โรบินก็คือจริงๆอ่ะไม่ต้องบอกว่าจะขอโทษก็ได้นะเพราะว่ายังไงถ้ากูก็ต้องหาวัตถุดิบแล้วก็จ้างมึงด้วยไม่ใช่เหรอ
เป็นธรรมดาการตลาดไงเดี๋ยวเออขอโทษด้วยรู้สึกว่าซื้อใจอ่ะ
bro เดี๋ยววันหลังผมไปด่าคุณนะโอเคว่าเฮ้ยเฮียคุยพ่อมึงตายขอโทษครับที่วันก่อนผมไปพูดไม่ดีให้แต่ว่าถ้าคุณต้องการคนทำงานแล้วก็ผมอยู่นี่นะเอ้า <laughs> ไป โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะผมสำหรับคุกกี้อาร์เซนอลไม่ใช่คุกกี้ที่แม่เราส่งมาให้นะผมสำหรับวันหน้าจะเฮ้ยวันนี้คือวันที่เท่าไหร่นะคุณ
วันนี้ที่10อะครับ
แล้วก็จบไปที่ตอนที่10กันก่อนดูจากทรงแล้วคงจะแบ่งไปประมาณ18 part อะเล่นตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่ละตี 2ตอนนี้ตี 4แล้วก็เอ้ยตี 5แล้วนี่
ตีห้า ตี 5 12 นาที
<laughs> โอ้ my god เกมดูดวิญญาณของจริงนะครับผม โอ้ยวันนี้ผมโคตรเหนื่อยคอผมแตกไปแล้วไม่ไหวแล้วนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมคุณเบลลองพูดปิดคลิปสิ
คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับผมปิดคลิปก่อนนะครับบ๊ายบายควายอยู่นั่นอ่ะไม่โดนสักทีอุ้ย
มันต่อยกันไม่โดนเอาปลาไปกิน นี่ไงเราเหี้ยโคตรแม่นเลยสัส
สวย ไป
<laughs> โยน
ลาก่อน โอ้ยโอ้ยมันจับหน้าผมอ้อ
tag team เฮ้ยเฮ้ย ไอ้
นี่แน่
เดี๋ยวมันเอามันเอามันคุณอย่าล่วงคุณอย่าล่วงคุณ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยื้อไว้ยื้อไว้
เป็นไม้ไม่รักดีเออ
ยื้อไว้ เหี้ยผมโยนปลาผมโยนปลา
โอ้ย